เก็บตังค่ะ
เก็บตังค์ครับ
คุณก่อนเลยค่ะ
สวยไม่พอยังใจดีอีกด้วยแบบนี้สเปคผมเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
แบบนี้เขาเรียกว่าผมลิขิตต่างหากเลยครับ <coughs> จะเป็นอะไรไหมครับถ้าเกิดผมขออนุญาตดูแลในมื้อนี้ครับ
เฮ้ยมันจะดีเหรอคะจริงๆเดี๋ยวฉันจ่ายเองก็ได้นะคะฉันเกรงใจอะค่ะ
รูดบัตรผมได้เลยครับมันจะแพงแค่ไหนกันเชียว วงเงินในบัตรผมเนี่ย มันมีมากพอที่จะซื้อร้านทั้งร้านนี้ได้เลยนะครับ
แต่ฉันเกรงใจจริงๆนะคะ
<coughs> ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ ผมเนี่ยทั้งหล่อรวยและสปอร์ตที่สุดในย่านนี้นะครับทุกคนเขารู้จักผมในนามเบนซ์จมูกโตกบภูเขานะครับ
แต่โต๊ะฉันเนี่ยมันแพงจริงๆนะคะคุณ
จะแพงแค่ไหนกันเชียวต่อให้ผมเลี้ยงคุณทั้งชีวิตอ่ะผมก็ยังทำได้เลยนะครับสบายมาก
ขอบคุณนะคะ
<coughs> การที่เราสองคนได้มาเจอกันเนี่ยผมว่าต้องเป็นฟ้าลิขิตไว้แล้วแน่เลย ผมขออนุญาตขอเบอร์ติดต่อคุณหน่อยได้ไหมครับ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะแต่ถ้าคุณสะดวกแล้วก็รบกวนช่วยไปที่โต๊ะฉันได้ไหมคะข้างล่างนี้ค่ะฉันจะได้แนะนำคุณให้คนอื่นเขาได้รู้จักไงคะ คุณเนี่ยเจน t l e แมนจริงๆเลยค่ะ
ครับยินดีครับว่าแต่คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อปามี่ค่ะ
ปามี่ที่ร้องเพลงนะครับอ๋อผมชอบมากเลยโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมตามไปนะครับไปรอที่โต๊ะได้เลย
ค่ะ เออ ขอบคุณอีกครั้งนะคะยังไงก็อย่าลืมมาที่โต๊ะฉันนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมขอคิดเงินก่อนนะครับเดี๋ยวผมตามไปแน่นอนครับ
ค่ะ
แหม ชวนเราไปที่โต๊ะซะด้วย มันก็แหงเลยเนาะไอเราก็ทั้งหล่อทั้งรวยเนาะทั้งสปอร์ตอะไม่มีสาวคนไหนตั้งทานความหล่อของเราได้หรอก มีเสร็จกูแน่จองโรงแรมเลย
คุณลูกค้าครับ
อุ้ย ตกใจโอ้ยแป้งจะแตกมีอย่างอู้มะ อ๋อหรือว่าจะให้พี่สอนน้องจีบสาวใช่ไหมโอ้ยากหน่อยนะเพราะว่าสิ่งแรกที่ควรมีเลยนะต้องหน้าตาหล่อเหลาแบบพี่นี่นะแบบนี้ห่างไกลอีกเยอะ
ไม่ใช่ครับคือผมจะบอกว่าวงเงินในบัตรของคุณลูกค้าเนี่ยไม่พอครับ
ฮะ ไม่พอได้ไงอ่ะเฮ้ยเป็นไปไม่ได้ไหนเอาบิลมาดูสิ อะไรเนี่ย โอ้ 50,000
ครับของคุณลูกค้าเนี่ย1,200 บาทครับส่วนโต๊ะคุณผู้หญิงนั่นน่ะ48,800 บาทครับ
เฮ้ย นี่มันแดกโต๊ะแดกเก้าอี้แดกบ้านแดกร้านมึงไปได้ไงวะทำไมมันแพงขนาดนี้วะ
อ๋อไม่ใช่ครับคือว่าคุณผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขามาฉลองวันเกิดครบรอบ1 ขวบของลูกชายนะครับ20 โต๊ะ
ครบรอบ1 ขวบของลูกชาย
เหมือนเขาจะพาผัวมาด้วยนะครับ
ผัว มันมีผัวแล้วเหรอ โอ้ตุยแล้วอย่ากินลำไยน้ำลำไยไหลย้อยโอ้ เออ เออพี่ครับ <laughs> เอออย่าว่าอย่างนี้อย่างนั้นเลยนะครับผมขอคืนคือ
อ๋อคืนไม่ได้แล้วครับเมื่อสักครู่เนี่ยทางเรารูดไป40,000 บาทแล้วครับตอนนี้ยังขาดอีก10,000 บาทรับเป็นเงินสดก็ได้นะครับ อ๋อเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับไอคนที่ทั้งหล่อแล้วก็สปอร์ตที่สุดในย่านนี้เนี่ยจะไปไหนล่ะครับทำไมไม่จ่ายครับเงินหมดแล้วล่ะครับ
<laughs> หมดเนื้อหมดตัวหมดบันดาลหมดทุกอย่างแล้วครับหมดกระเป๋าหมดทุกอย่างแล้วครับตอนนี้ครับครับพี่
อ๋องั้นก็รบกวนไปหลังร้านหน่อยนะครับมีจานอีกเยอะเลยไป ดังแล้วยังมาอวดเท่
จานเท่าไหร่นะครับ
มือนึง
10,000ล้างจานได้อยู่ครับ
กูสั่งให้ล้าง2 เดือนอ่ะ
ฮะ